ปลาอินทรีทอดค่ะ พี่โต้งพาหิวได้รับออเดอร์มาจากสาวน้อยวัย 83 ปี ว่าอยากกินปลาอินทรีทอดจังเลยกับข้าวต้มแบบนี้ นี่ไงคะ สาวน้อยของพี่โต้งเขาออเดอร์ไว้หลายวันแล้วค่ะ ก็เป็นเมนูขัดใจคุณหมอ แล้วก็ขัดใจคนทำนะคะ แต่ทำไงได้ก็ต้องตามใจแหละเนาะ นานๆกินทีไม่เป็นไรค่ะ และเราไม่ได้ปรุงอะไรมาก ก็น่าจะได้อยู่แหละ คุณยายเขาบอกว่าอยากกินกับข้าวต้มร้อนๆค่ะ พี่โต้งก็จัดให้ โดยการทอดปลาอินทรีในน้ำมันแบบนี้ โดยน้ำมันเราก็เลือกเองใช้ที่มีความปลอดภัยนั่นเองค่ะ พอทอดเสร็จแล้วเราก็จะโรยแค่ หอมแดงแล้วก็พริกขี้หนูเท่านั้นเอง แล้วก็บีบมะนาวค่ะ แล้วก็ไม่ปรุงอะไรเพิ่มอีกแล้ว โซเดียมอาจจะสูงหน่อย แต่เวลาที่กินก็เจือจางกับข้าวต้มก็แล้วกันนะคะ บีบมะนาวเยอะๆแบบนี้เลย ก็จะหอมฟุ้งกระจุยกระจายไปทั่วบ้านแล้วค่ะ แต่บางคนเขาก็ไม่ได้หอมไปกับเรานะคะ เอาเป็นว่านานๆทำทีก็แล้วกันค่ะ ตามใจสาวน้อยเขานะคะ ก็จัดโต๊ะเสิร์ฟกันเลย เตรียมข้าวต้มร้อนๆหอมๆค่ะ